ค่ะ อาจารย์คะเป็นยังไงกันบ้างคะการอภิปรายมาสองวันนี้เนี่ยในความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าก็มีหลายประเด็นนะครับที่ทำให้สังคมก็หันมาให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายประเด็นก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะฮะซึ่งเราก็เคยได้ยินกันมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การตอบของรัฐบาลในบางประเด็นก็ยังไม่ค่อยชัดเจน
ครับ
เพราะนั้นก็ผมคิดว่าก็ก็การอภิปรายครั้งนี้ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีอะไรแต่ว่า ความสนใจของผู้คนก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับเนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับทั้งประเด็นในการอภิปรายด้วยทั้ง ตอนนี้ถนนทุกสายก็มุ่งสู่การเลือกตั้งหมดแล้วนะครับจะเป็นทั้งผู้คนในสภาก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนต่างๆก็จะให้ความสนใจไปตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าวันนี้เนี่ยการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆของประชาชนเนี่ยก็มีช่องทางนะครับหรือมีทางเลือกที่มากมายดังนั้นในการอภิปรายก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่จะ รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ในบางเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะในข้อมูลในโลกของสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ได้ทำให้คนนั้นเนี่ย
ครับ
ได้รับทราบข้อมูลเนี่ยที่ไปไกลกว่าประเด็นในสภาด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งข้อมูลบางอย่างในโลกออนไลน์ก็ถูกเอามาอภิปรายในสภาอย่างเนี้ยนะครับมันก็อาจจะทำให้
อืม
ประเด็นต่างๆหลายอย่างเนี่ยก็เลยดูเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรใหม่มากนักนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีประเด็นไฮไลท์ของการอภิปรายที่หลายคนก็ก็ติดตามอยู่นะครับโดยเฉพาะการอภิปรายถึงเรื่องประเด็นทุนจีนสีเทา
อืม
ครับ
นะครับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ อาจารย์มองว่าการอภิปรายทั้งสองวันเนี่ยมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนไหมครับ เรื่องของการเลือกตั้งเปลี่ยนใจคนได้ไหมคนหนึ่งชอบรัฐบาลเอาผมไม่เอาละผมเปลี่ยนใจหรือว่าคนที่ชอบฝ่ายค้านบอกโอ้ไม่เอาละ อภิปรายไม่ดีเลย เราไปดูอยู่ฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ มันมีผลต่อการตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนใจในเรื่องของการเลือกตั้งไหมครับสำหรับการอภิปรายสองวันนี้ฮะ
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ข้ามขั้วนะครับหรือว่าพลิกการตัดสินใจอย่างสิ้นเชิงได้นะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของกระบวนการการเลือกตั้งนะครับการตัดสินใจของผู้คนเนี่ยก็จะมีจากปัจจัยสองส่วนนะฮะนั่นคือปัจจัยระยะยาวกับปัจจัยระยะสั้นนะครับสำหรับปัจจัยระยะยาวเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้คนจำนวนไม่น้อยเขาก็มีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับเขาจะเลือกใครเลือกพรรคไหน
ครับ
ชอบแคนดิเดตนายกคนไหนชอบผู้แทนสสคนไหนอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็จะมีการตัดสินใจมาอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประกอบนะครับสำหรับการตัดสินใจนะครับหลังจากนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะมีปัจจัยระยะสั้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องไปดูในช่วงระยะเวลาอาจจะหนึ่งเดือนสามสัปดาห์สองสัปดาห์หรือแม้กระทั่งหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งนะครับซึ่งเราก็อาจจะเรียกกันง่ายๆว่าเป็นกระแสการเมืองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเวลานั้นนะครับเป็นปัจจัยระยะสั้นเพราะนั้นเนี่ยการอภิปราย แบบทั่วไปครั้งนี้เนี่ยนะครับโดยไม่ลงมติด้วยเนี่ยนะมันก็คงไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เกิดการพลิกเปลี่ยน การตัดสินใจอะไรต่างๆผู้คนได้มากนักนะครับ
ครับ สิ่งที่ประชาชนเนี่ยจะได้จากการอภิปรายในครั้งนี้ สิ่งที่จะต้องจับตามองในการอภิปรายครั้งนี้มีประเด็นไหนบ้างครับที่น่าสนใจและประชาชนควรที่จะไปคิดวิเคราะห์แล้วก็เพื่อที่จะนำไปตัดสินใจในการเลือกผู้แทนครั้งหน้าครับ
ผมว่าก็หลายเรื่องนะครับอย่างเช่นประเด็นในเรื่องเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับอยู่ในวิถีชีวิตแล้วก็คนเขาก็รู้สึกว่า
ครับ
มันสัมผัสได้นะครับมันเป็นรูปธรรมแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เรื้อรัง แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอะไรอย่างเห็นภาพได้ชัดนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของการบริหารราชการต่างๆนะครับในเชิงประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือว่าแม้กระทั่งข้อกล่าวหาอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่คงต้องมีการตรวจสอบอะไรกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอะไรประเด็นเหล่านี้ก็ต้องมีกลไกต่างๆจะเป็นการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐจะเป็นการตรวจสอบโดยภาคประชาชนต่อจากนี้นะเพื่อที่จะทำให้ประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันมีความกระจ่างชัด นะครับก็คงจะเป็นอีกส่วนที่จะทำให้เกิดการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องหลังการอภิปรายนะครับเพราะว่าการอภิปรายครั้งนี้เนี่ย เป็นการอภิปรายทั่วไปนะครับไม่มีการลงมติเพราะฉะนั้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกับการอภิปราย
ครับ
แบบไม่ไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะต้องสานต่อประเด็นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเพียงแค่เรื่องของการฟัง
ครับ
ข้อมูลแล้วก็ให้คนในสภาเขายกมือโหวตอะไรกันแค่นั้นนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ